รถไถมาไถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ไล่ลงตั้งแต่แถบทางนู้นมาเลยครับ ก็มาดูว่าวันนี้นะครับ เริ่มต้น เก็บบรรยากาศไปเรื่อยครับ เก็บไว้ทำเป็นสตอรี่ครับผมในเมื่อวันที่ต้นไม้ ที่ลงไว้เริ่ม โตขึ้นครับผม ก็จะหายเหนื่อยไปเองนะ โอเคครับ โซนบริเวณนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ ที่เราเอามาลงชุดแรกเลยนะครับ ก็ดูว่ามันก็มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ดีดีเลยทีเดียวนะครับผม ก็เริ่มต้นเลยฮะ เดี๋ยวพามาดูต้นนะฮะ ต้นไม้ยักษ์นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็น ไม้ที่สำหรับเก็บน้ำนะก็คือต้นเบาบับนั่นเองนะครับ ลงไว้สี่ต้นฮะก็มีต้นนี้ดูที่ จะงามสุดๆเลยฮะ อีกสามต้นดูแก่นๆอยู่เลยครับ แต่ต้นนี้ดูฮะโดดเด่นฮะเพราะเราวางไว้สี่มุมของสวนนะครับผม ก็จะมีต้นกล้วยครับเนี่ยต้นไม้สักนะครับ ไม้สักมาลงไว้ชุดแรกๆเลยนะครับ ได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนนะครับ ไม้สักนะครับ แล้วก็จะมีพันไม้ มะฮอกกานีนะครับผม มะฮอกกานีนะฮะ ก็ดูฮะยืนต้นได้ค่อนข้างจะดีเลยครับ ส่วนกล้วยนี้ไม่ต้อง ห่วงเลยครับ หายห่วงเลยฮะถ้ามีน้ำให้เขานะฮะกล้วย เขาก็จะเดินงอกงามของเขาเองได้นะครับผม มะฮอกกานีนะครับ แล้วก็จะมีต้นยางนานะฮะ ต้นยางนาก็ดูทรงแล้วก็ โอเคเลยนะครับผมนี่ฮะยางนานะฮะ ยางนา ก็โอเคเลยแหละ ดูแล้วชื่นใจนะครับ แล้วก็ต้นนี้ฮะต้นต้นสักนะครับดู ดูดูโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยฮะดูใบฮะ ต้นสักใบใหญ่มากครับ ต้นสักนะฮะ ใบใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูเช็คดูระบบน้ำนะครับ ต้นกล้วยนะครับต้นขนุนนะฮะ อยู่บ้านเราเพาะเมล็ดนะฮะมาอยู่นี่นะฮะดูแกนๆแต่ตอนนี้ดู ดูมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมนะฮะ ดูดีขึ้นพูดง่ายๆดูดีขึ้นนะฮะ ต้นกล้วยก็หายห่วงครับ สูง ใหญ่นะครับ แต่กอเยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องมาปรับแต่งกันหน่อยนะฮะ นี่ก็จะเป็นยางนานะครับ ต้นยางนา ก็ผสมผสานนะครับ ใน ช่วงแรกๆเรามีพันไม้อะไรเราก็เอามาลงไว้ก่อนนะฮะนี่คือโซนนี้ก็จะเป็นนะฮะ โซนแรกๆเลยนะครับ ที่เรา เอาต้นไม้มาลงนะฮะถ้าจะได้เห็นในคลิปเก่าๆนะครับ ก็คือช่วงที่พ่อผมเอาเครื่องเจาะมาเจาะฮะแล้วก็ตีแนวฮะตีแนวเริ่มต้นวางแนวนะครับ วางแนวต้นไม้นะครับเนี่ยปลูกต้นไม้นะครับ ก็ดูโอเคเลยครับผม ถ้าระบบน้ำเราดีทั่วถึงนะฮะ ต้นไม้ก็ น่าจะ หมดห่วงไปได้ มากๆเลยนะฮะต้นมะฮอกกานีครับผม ก็ยืนต้นได้ดีนะครับ ก็ส่วนข้างหลังนั้นนะครับบริเวณหลังเราเพิ่งจะเอามาลงได้ประมาณเดือนสองเดือนก็อาจจะยัง ไม่เห็นต้นไม้สักเท่าไหร่ เติบโตสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยบริเวณตรงส่วนนู้นเราก็ลงมะม่วงลงไม้ผลไว้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ โอเคพาชมกันไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็นานๆเราจะได้มาทีหนึ่งก็ตั้งใจว่าจะมาให้ได้เดือนละหนึ่งครั้งนะฮะ หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งนะฮะเรามาดูต้นไม้ของเรานะฮะ เนี่ยเราก็ดูระบบน้ำของเราไปเรื่อยๆครับว่าจุดจุดไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยรวมนะฮะ <laughs> โดยรวมแล้วนะครับ โอเคน้ำ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะฮะ เราสามารถที่จะ ปรับปรุงระบบน้ำนะฮะ ให้ทันต่อการใช้นะฮะภายในสวนเราค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาไว้ อัดคลิปอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม กับการ ทำสวนนะฮะ